บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำวุ้นเป็ดสูตรกะทิสดกันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ส่วนผสมเริ่มต้นที่น้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน หมูเอามาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะจ๊ะ เกลือค่ะ ผงวุ้น แล้วก็น้ำตาลค่ะ หัวกะทิสด วันนี้เราใช้แบบเข้มข้นนะคะ ดังนั้นเวลาพี่ๆไปซื้อกะทิ บอกแม่ค้าเขาว่าให้คั้นแห้งค่ะ เขาจะไม่เติมน้ำลงไปในขั้นตอนการคั้นหัวกะทินะคะหัวกะทิในสูตร 500 กรัม ต้องใช้เนื้อมะพร้าว 1 กิโลนะคะ สุดท้ายเป็นหางกะทิค่ะ อันนี้ที่ร้านเขาจะให้เรามาอยู่แล้ว ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นลงไปในน้ำมะพร้าวค่ะ จับเวลาประมาณ 10-15 นาที พอครบเวลาที่แช่วุ้นเอาไว้ ก็คนให้กระจายตัวนิดนึงค่ะ ตามด้วยหางกะทิเลย แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที ยกขึ้นตั้งเตาค่ะ ใช้ไฟกลางก็พอนะจ๊ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำวุ้น ถ้าหาได้หมูแนะนำเป็นหม้อสแตนเลสกับพายไม้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีใช้เป็นหม้ออลูมิเนียมธรรมดาก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เป็นพายไม้เหมือนกัน และไม่ควรจะขูดก้นหม้อแรงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขนมเราจะสีคล้ำได้นะคะ คอยคนตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผงวุ้นนอนก้นเดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อได้ค่ะ คนเบาๆก็พอจะได้ร้อนเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเราคนเร็วอะค่ะ ความร้อนมันก็จะกระจายออกหมดนะคะ มันก็จะเดือดได้ช้า ให้ส่วนผสมในหม้อเดือดเลยนะคะ ส่วนผสมในหม้อเดือดแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เนื้อมะพร้าว คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็กลับมาเดือดอีกรอบนึงค่ะ พอส่วนผสมในหม้อค่ะ กลับมาเดือดอีกรอบนึงแบบนี้นะคะให้เราหรี่ไฟลงค่ะ เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปเลย คนให้เข้ากัน รอให้กลับมาเดือดอีกรอบค่ะ ส่วนเรื่องความหวานก็ชิมเอาได้ตามชอบนะคะ จะเพิ่มจะลดได้ตามต้องการ ส่วนผสมในหม้อกลับมาเดือดแล้วนะคะ เอาแค่เดือดแบบปุดๆเบาๆ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยเห็นปะ มันเดือดแล้ว ปิดแก๊สเลยค่ะ ยกลงจากเตานะคะ พักเอาไว้ให้คลายร้อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปหยอดใส่พิมพ์ค่ะ พอพักให้คลายร้อนสัก 5-10 นาทีแล้วค่ะ เราก็นำมาหยอดใส่พิมพ์ได้เลย ในนี้เขาจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้วยนะคะ ตอนจะหยอดก็คนนิดนึง มีฟองบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไม้ปลายแหลมเขี่ยเอาได้ หยอดเสร็จแล้วเราจะวางพักเขาไว้ที่อุณหภูมิปกติ ให้เขาเซ็ตตัวแข็งก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 30 นาทีค่ะ วุ้นเราก็เซ็ตตัวดีแล้วแหละ ให้นำไปแช่ตู้เย็นต่อนะคะ ให้เย็นจัดๆเลยค่ะ จะช่วยทำให้วุ้นเรากรอบอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้แกะได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นก็นำมาแกะได้เลยค่ะ ดันตรงหางอะค่ะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆ ขนมทำเสร็จแล้วสามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ ทำขนมสมัยนี้ก็สบายนะคะ ง่ายขึ้น อย่างเช่นมะพร้าวเนี่ย หมูก็ไม่ได้มานั่งเฉาะเองนะคะ ซื้อแยกเนื้อกับน้ำสำเร็จรูปมาเลยค่ะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็ทำได้เลย เดี๋ยวจะวางลิงก์ร้านค้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าสนใจก็ลองไปติดต่อดูค่ะ หรือถ้าใครยังสะดวกเฉาะจากลูกสดๆก็ยังทำได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ